การผลิตอุตสาหกรรมยุคใหม่ ต้องได้มาตรฐานสำคัญนะทั้งดีต่อภาคอุตสาหกรรมเองด้วยและเวลาค้าขายส่งออกนะก็มีผลด้วย การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับมอบธงขาวดาวเขียวดาวทอง ยกย่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดโรงงาน เป็นต้นแบบด้านสิ่งแวดล้อมความปลอดภัยการบริหารจัดการที่ดีควบคู่กัน ไปติดตามในรายงานพิเศษนี้ครับ
โครงการธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อม หรือธงขาวดาวเขียว Green Star Award เป็นหนึ่งในโครงการที่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือกนอ.ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อส่งเสริมให้โรงงานในนิคมอุตสาหกรรม ยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม โดยได้มอบธงสีขาวที่มีสัญลักษณ์ดาวสีเขียว ให้แก่โรงงานที่มีผลการประเมินการดำเนินงานใน ห้า มิติ ประกอบไปด้วย มิติกายภาพ มิติเศรษฐกิจ มิติสิ่งแวดล้อม มิติด้านสังคม และมิติการบริหารจัดการที่ได้ตามมาตรฐาน ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีเยี่ยม และหากรักษามาตรฐานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา หก ปี จะได้รับธงสัญลักษณ์ดาวสีทอง เพื่อเชิดชูเกียรติให้กับโรงงานที่รักษาระดับการบริหารจัดการที่ดีได้อย่างต่อเนื่อง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้มอบธงขาวดาวเขียวให้กับโรงงานอุตสาหกรรมที่ผ่านการประเมินจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โรงงาน และมอบธงขาวดาวทองให้กับโรงงานอุตสาหกรรมจำนวน ห้าสิบเอ็ด โรงงาน
คำว่าธรรมาภิบาลว่า governance เป็นสิ่งที่ มีความสำคัญในนามของการนิคมอุตสาหกรรม ผมขออนุญาตแสดงความยินดี และขอขอบคุณโรงงานอุตสาหกรรม ขอขอบคุณในความมุ่งมั่น ที่จะช่วยทำให้ระบบเศรษฐกิจ ระบบสังคม ระบบชุมชน สิ่งแวดล้อม เป็นไปด้วยความเรียบร้อย รับผิดชอบต่อสังคม และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ยังไม่เข้ามาสู่กิจกรรมนี้ และผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะได้รับการยอมรับจากคนทั้งโลก เพราะเราตั้งใจทำและเรามีส่วนร่วม
โครงการธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมเป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของกนอ.ในการเป็นองค์กรชั้นนำพร้อมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทยสู่อนาคตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างแท้จริง
เอานี่ธงขาวดาวเขียวดาวทองนะคือยกระดับมาตรฐานขึ้นมาสุดท้ายมันดีสำหรับใครมันดีสำหรับอุตสาหกรรมเอง
ค่ะ อืม
นะนี่คือทิศทางของนโยบายกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็รัฐบาล
ใช่ค่ะ